ครับ อันนี้เป็นนะครับ เป็นโครงการเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นชั้นนะครับ เป็นชั้นไม้นะครับ วางอยู่บน วางไว้ในคลองนะครับ กันมดเขาออกนะครับ นี้ข้างบนผมก็จะทำชั้นไว้นะครับทำเป็นชั้นวางไว้นะครับ ข้างล่างก็จะทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้อนาคตอาจจะมีหลังคามาวางนะครับ เป็นหลังคานะครับ กันฝนนะครับ อันนี้เป็นโครงการล่าสุดนะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ เป็นตอนนี้เราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ เตรียมสถานที่ที่จะเลี้ยงมดแดงนะครับ มดแดงคอนโดนะครับ อันนี้เป็นโหลนะครับจะเจาะรูไว้นะครับ เจาะรูไว้นะครับ ให้มดเข้านะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปหามดแดงมาใส่นะครับ ตอนนี้เราจะมาหามดแดงนะครับ เพื่อจะทำการไปเลี้ยงนะครับ โอ้เจอแล้วรังใหญ่ๆนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับรัง ตรงนี้แหละครับ รังใหญ่ ๆ เลยนะครับ ครับตอนนี้เราได้เอามดแดงมาปล่อยแล้วนะครับมดแดงมาปล่อยแล้วนะครับ มาดูคอนโดนะครับ มาดูคอนโดมดแดงอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ทำไว้นะครับ นี่จะใส่โหลไป3อันนะครับ ตอนนี้สังเกตดูจะมีตั๊กแตนเขาเดินสำรวจนะครับ อันนี้เพิ่งวางไว้ตอนวันนี้ตอนเช้านะครับ เอารังมดแดงมาวางไว้นะครับ เขาก็จะเริ่มออกจากรังแล้วก็เริ่มมดงานนะครับ จะเริ่มเดินสำรวจในโหลนะครับ ในโหลใสๆนี่นะครับอันนั้นก็กำลังเดินอยู่ครับ วิธีที่จะให้นะครับมดเดินไปสำรวจโหลได้นะครับ เราใช้ไม้นะครับทำเป็นสะพานให้เขาเดินนะครับ ไม้นี่เราจะดันไปให้ชนผนังของโหลด้านโน้นเลยนะครับ ดันไปให้สุดเลยนะครับ ว่ามดเขาจะได้เดินไปได้นะครับ นี่ก็กำลังสำรวจอยู่นะครับ นี่ก็สำรวจอยู่นะครับ พอใบไม้ใบมะม่วงเริ่มแห้งนะครับ เขาก็จะทิ้งรังนะครับ เราก็จะค่อยๆเก็บนี่ออกนะครับ เขาก็จะเข้าไปอยู่ในโหลนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเข้าไป ใช้เวลากี่วันนะครับ ใช้เวลากี่วันในการย้าย จากรังเก่านะครับ ไปอยู่ในโหลนะครับ เราจะสังเกตดูว่าเขาจะใช้เวลากี่วัน ตรงนี้จะเป็นน้ำนะครับ น้ำผมจะเอาไว้ให้เขา ให้มดแดงเขานะครับ น้ำนะครับ อันนี้ก็น้ำเหมือนกันแต่ผมจะหาน้ำหวานมาใส่นะครับ ที่เขาเลี้ยงกันเขาจะใช้น้ำเฮบูบอยนะครับ ใส่นะครับ นี่ผมเอาใบตองปิดกันแดดไว้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ตอนนี้มดแดงเขาเริ่มสำรวจแล้วนะครับ สำรวจภายในโหลแล้วนะครับ เขาคิดว่าไม่นานเขาน่าจะอพยพเข้าไปอยู่นะครับ นะครับ ผมจะตั้งเสาไว้ในคลองน้ำนะครับ กันไม่ให้มดข้างนอกเข้าไปหรือมดข้างในเขาไต่ออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นคอนโดมดแดงนะครับ ตอนนี้กำลังนะครับ นิยมเลี้ยงกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ มาดูกันครับ หลังจากที่เราเอาไอ้รังมดแดงนะครับ มาไว้ที่นี่ฮะมาวางไว้ข้างบนนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ มาวางไว้ พอใบไม้มันเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งนะครับ มดแดงเราก็จะเดินเข้ามาอยู่ในโหลนะครับ นี่ พอเขามาอยู่แค่วันเดียวครับ วันเดียวมันก็เริ่มมีไข่แล้วนะฮะไข่ขาวๆนะครับ ไข่เป็นไข่เขาเรียกไข่อะไร ไข่ฝ้าหรือไข่ฝาดนั่นแหละครับ นี่เขาเรียกไข่ฝ้าเนาะไข่ฝ้านะครับ ก็มีไข่แล้วนะครับ ตรงโหลผมจะใช้พลาสติกนะครับคลุมไว้นะครับ ให้มันมืดนิดนึงนะครับ แต่โหลใหญ่ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้เข้าโหลเล็กอันนี้ก็เข้าแล้วนะครับ โหลเล็กเข้าแล้วนะครับ แต่โหลใหญ่ยังไม่เข้านะครับ นี่ครับ อาหารเราจะให้น้ำหวานน้ำตาลทรายผสมน้ำนะครับ แล้วก็ พวกปลาแห้งนะครับ พวกปลาแห้ง พวกตั๊กแตนที่ตายนะครับ เราจะให้เขาตั๊กแตนที่ตายนะครับ เขาก็จะลงผมใช้เชือกผูกนะครับ ใช้เชือก ผูกทำเป็นสะพานนะครับ ให้เขาเดินลงมา เอาอาหารขึ้นไปรังเขานะครับ ขึ้นไปบน โหลนะครับนี่ครับ นี่เขาก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นขั้นทดลองเลี้ยงนะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับ เรียกมดแดง มดแดงคอนโดเขาเรียกกันมดแดงคอนโดนะครับ แต่ผมไม่รู้จะเรียกอะไรก็ต้องเรียก มดแดงคอนโดตามเขาก่อนนะครับ <laughs> ตามที่คนเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ผมจะเจาะรูทางเข้าอันนี้เจาะรูเดียวนะครับ อันนี้เจาะสองรูแต่ยังไม่เข้า ผมทดลองดูนะครับ รู้สึกเจาะรูเดียวเขาจะเข้านะครับ เจาะสองรูเขาจะยังไม่เข้านะครับ ผม อาจจะต้องปิดรูหนึ่งนะครับ ปิดรูด้านนี้นะครับ เขาจะเข้ารูเดียวนะสังเกตดูนะครับ จะเข้ารูเดียวนะครับ เขาจะเข้าไปสำรวจก่อนนะครับ ช่วงแรกๆเขาจะเข้าไปสำรวจก่อนนะครับเขาจะเดินสำรวจก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะพานะครับ เข้าไปอยู่ด้านใน อันนี้ก็เข้าแล้วนะครับ นี่เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ โหลใหญ่ก็กำลังสำรวจอยู่นะครับ โหลใหญ่ นะครับ ก็เป็นขั้นศึกษานะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการศึกษานะครับ เพื่อนๆนะครับสนใจนะครับ ก็ลองทดลองทำดูครับไม่ยากครับ ลักษณะโรงเรือนที่ผมเลี้ยงพอดีมันมีคลองอยู่แล้ว ผมก็เลย วางลงในคลองนะครับ ลักษณะนี้ครับ ทำเป็นชั้นวางลงในคลองนะครับ กันมดเขาออกนะครับ ด้านบนผมก็จะใส่เป็นสแลนนะครับ หรือหลังคานะครับ กันแดดนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำอยู่นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนแรกนะครับที่ทำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโรงเรือนหนึ่งนะครับ ด้านโน้นนะครับ ด้านข้างด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้าน เป็น โรงเลี้ยงอันที่สองนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ เพิ่งเอารังมดแดงมาวางนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มสำรวจแล้วนะครับ เริ่ม ตัวมดแดงเริ่มเข้าไปสำรวจแล้วนะครับ ทั้งสามโหลเลยนะครับ เริ่มไปสำรวจแล้วนะครับ แต่ยัง ไม่เข้าไปอยู่นะครับ ตอนนี้เขาเดินสำรวจก่อนนะครับ คือตอนนี้รังตัวนี้ยังไม่แห้งนะครับ ถ้ารังแห้งเมื่อไหร่เขาก็จะเริ่มเข้านะครับ นี่ครับ ตอนนี้รังเขายังไม่แห้งนะครับ ยังมีมดแดงอยู่นะครับ นะครับ ถ้ารังแห้งเขาก็จะเข้าไปนะครับ ถ้าเขายังมีรังอยู่เขาก็อยู่ที่รังเขานะครับ ถ้ารังไม่แห้งเขาก็จะไม่เข้าโหลนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ อันนี้เป็น โรงเรือนเลี้ยงตั๊กแตนคอนโดอันที่สองนะครับ อันที่สามนะครับ อันที่สามผมก็กำลังทำอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้วางโหลนะครับ วิธีทำนะครับ ใช้ฝานี่นะฮะฝาแดงๆนี่ครับฝาโหลนี่นะครับ เจาะรูนะครับ แล้วก็ยึดติดกับไม้นะครับ เราจะเจาะรูด้านล่างหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเจาะเป็นรูระบายอากาศรอบๆนะครับ รอบๆเป็นรูระบายอากาศนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้โหลนี่นะครับ หมุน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 นะครับ หมุนแล้วก็เสร็จเอาไม้เสียบเข้านะครับ ไม้เสียบนะครับ วิธีเสียบไม้ต้องดันไม้ให้ถึงในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มดแดงเขาจะเป็นสะพานเดินมาครับ เดินมาถึงนี้เขาจะเดินขึ้นสำรวจข้างบนนะครับ ถ้าเราดันไม่สุดมันจะเดินไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ชุดนี้ก็กำลังสำรวจอยู่นะครับ มดแดงสำรวจอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำหวานผสม เป็นน้ำผสมน้ำตาลนะครับ หรือที่เห็นเขาเลี้ยงกันนะครับ เขาจะใช้เฮลซ์บลูบอยนะครับ น้ำเฮลซ์บลูบอยผสมน้ำนะครับ นี่ผมจะทำเป็นเชือกนะครับ ไว้ให้เขาเดิน เป็นสะพานให้เขาเดินขึ้นไปนะครับ ตัวที่ไม่เดินตรงนี้เขาก็จะเดินตรงนี้นะครับ เดินตามไม้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เป็นขั้นนะครับ เป็นขั้น ตอนในการศึกษานะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ถือว่าเริ่ม เขาเริ่มเข้าไปอยู่ในโหลแล้วฮะคือหนึ่งโหลที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับเขาเริ่มเข้าไปอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไป ต้นๆนะครับ ขั้นต้นๆนะครับอันนี้เพิ่งเลี้ยงได้ไม่ถึง3 วันนะครับที่ทำอยู่ไม่ถึง3 วันนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองดูนะครับ อันนี้ผมก็วางไว้ในน้ำเหมือนกันนะครับ วาง ชั้นไว้ในน้ำนะครับ กันมดแดงเข้าออกหรือกัน มดแดงด้านนอกเข้าไปนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับ พอดีผมเลี้ยงตั๊กแตนอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาตั๊กแตนที่ตายมาให้เขา เป็นอาหารของมดแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยง มดแดงคอนโดนะครับ ของฟาร์ม ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ